เอาตามมาให้ได้อีกแค่ 3 คันสุดท้ายนะคะ หมดแล้วทั่วประเทศไทยนะคะ กับคัน Ryoko Navy ปี 2023 สปิน 0.6-1.5 นะคะนี่บอกเลยว่าให้แก๊ปมาส่งแบบด่วนๆ ตามเก็บมาได้แค่ 3 คันเท่านั้นนะคะ ใครที่มองหาคันสปินแบบเทพๆนะคะ ไกด์ Fuji รีซีท Fuji แต่งเต็ม all new ปี 2023 จัดเจ้าตัวนี้ด่วนๆนะคะ ครั้งที่แล้ว 500 คันมาหมดภายใน 2 อาทิตย์นะคะ นี่ อัปเดตกันไวๆนะคะ กับ Ryoko Navy นะคะ spinning นะคะ แหม ข้อสำคัญคือตัวเนี้ย ใช้งานได้หลากหลายนะคะ ใช้งานได้หลากหลาย PE 0.6-1.5 นะคะ แต่เราสามารถ adapt เป็นพวกงาน fast jig นะคะ เหยื่อ jig 30 กรัมได้นะคะ พลังงัดสูงสุดถึง 12 กิโลเลยนะคะ ตัวนี้อัดมันๆนะคะ slow jig เนี่ย 80 กรัมนะคะ บางคนเนี่ยเอาไปใช้ตีเป็นคล้ายๆกับคันตกหมึกทิปรันได้นะคะ หนูชอบมากเลยนะคะเนี่ยเนื้อ blank แล้วข้อสำคัญคือน้ำหนักคันเบาหวิวนะคะ จัดด่วนๆนะคะ จากราคาโปร 2,590 เหลือเพียง 1,990 บาทนะคะ ค่าท่อ PVC 200 บาท โอนเงินก่อนส่งเท่านั้นจ้า ไปแล้วจ้า